สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับอานุทำไมเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยครับ
อาหารว่างครับ อาหารว่าง
เป็นยังไงครับ หิวหรือยัง
วันนี้ก็กินทีหลังเพื่อนนะครับ ก็เลยยกเลิก
นี่แหละ ดีดีครับ กินทีหลังจะอิ่มก่อนนะครับ
โอ้ย
ทหารเป็นจังซี่แหละ
กินแล้วแล้วเขาเจ้าลูกนี้แล้วแล้วเราสิบ่ถาม
แมน อุ้ยกำลังกำลังล่อเข่าล่อเข่าเขายังมีได้นะครับ นี่ก็เป็น โอ้ไข่เจียวหมูสับมาแล้ว
แกงปลามานั่งอยู่ในแกงปลามีคนกิน
โอ้น้ำมนต์อร่อยไหมครับ
ขอให้มุดลงมาเนาะ
น้องเลนะครับ แล้วก็นกยุงเอาไหม
มา
เร็วๆไม่จะทำให้
กินได้ดอกไปก่อนนะครับ เขาทันมา กินไหมไอเดีย ลองท้องไปก่อนนี่ครับน้องโอม
ตอนนี้เด็กๆก็
ได้ปะ
โอ้น้ำมนต์อร่อยอร่อยมาก
ดูหน้าดูหน้า
โอ้ย
ดูหน้าโคตรฟินอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหอร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยนะคะ
เค็ม
ชอบ ถ้ามันชุบแป้งทอด
เค็มมึงยังจุ่มได้เลยมึงยังมึงยังจุ่มได้เลย
เออน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ไอ้ซอสซอสโอ้ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว
เอ้ยเลยคำเติมมึงยังจุ่มได้เลย
เอาข้าวไหมครับ
เนอะตักให้น้องให้น้องบ่าวนุนะครับ บริการเด็กๆ
เอาเยอะไหมครับ
น้องๆอู้เป็นตะเย็นแต่เขาไหม
อะไรอยู่อ่ะ
หมดเอาครับเอาเพียมตักข้าวให้
น้ำมนต์บ่กินข้าวน้ำมนต์นะ
อามนเล่เอาจานมา
โอ้หมดจักเม็ด
แล้วของไม่ผิดครับ
เอาเป็นเม็ดเลยวะ
ไม่เอาข้าวนะครับ
ไม่เอาข้าว
นั่นไง
นะเบาจ่อย
น้องยงครับ
พี่เดียว
เอาพี่หนึ่งเอาก็ได้ซ่อนหลายอันเลย
เอาเอาคู่หนึ่ง
นี่คือพะโล้แท้
นะครับ
ส่ำนี้ล่ะเจ้พะนะ
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เพิ่นกินส่ำนี้ล่ะเชื่อข้อยโลดเอาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เลยครับนะกลางนี้เลยครับ
มาแล้วนะครับ
ครับน้ำมันวางนี้ก็ได้
โอ้ทีเด็ดของบ่าวนุมาแล้ว ข้าวอีกไหมเอาข้าวอีกไหม
ข้าวอีกนะครับ
ข้าวอีกโหลหนึ่งนะครับ
ยังไม่มาครับมาก่อนนะ
อร่อยด้วยไม่ขม
เอาไข่เจียว
อร่อยดี
โอ้โฮพูดออกๆโลดพี่น้อง
อืม
เห็นแล้ว
ผมกินหมูอยู่
มีถ้วยมันมีถ้วยน้อยบ่
อืม
ก้อนหนึ่งก่อน
ถ้วยตักต้มไหม
ถามมันต้องถามเขาเจ้า
ต้องมีนะ
ชิมมึงก่อน
ลองกินเบิ่งเลย
ว่าเตาสองสันวะ
อืม
ไอเดีย อร่อยไหมครับ
กินกินกินแต่ข้าวเปล่า
เอ้ากุ้งเหรอ
อร่อย
กินกุ้งด้วย
อื้อฮื อืม
อร่อย
อะไรนะมน มนพูดกับใครครับ
คู่กับนกแก้วครับ
อืมมี buddy แล้วน้ำมนต์นี่เป็นบรรยากาศทานข้าวนะครับ
ได้ได้
ข้าวแรงข้าวแรง
นี่มีการชูเท้าขึ้นด้วย
บ่าวนุบอกว่าสั่งตรงมาจากวานอนครับ
เอ๊ะ มันกำลังมึงอาหารอย่างอร่อยอร่อย
มาปูได้นี่นะ
จะกินเอง
เจอปะ
ไอเด็กแห้ง
เหลือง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  เป็นไง
ของงานมันจมนี่นี่
มัน จักช็อตนะ
มันฮ้อนไอ้นี่
เอาฟินฟินเนี่ยเอาหน่าแบบฟินฟิน
มันสิฮ้อนนะมันโอ้โนวินน่ะ
เอาก็จะเอาไอ้ซ่าบ่เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้ออยู่ห้องก็ได้
มึงแบบมึงเบิ่งมึงเบิ่งปีมันก็มาเนี่ยโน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 มึงเบิ่งหลานน่ะมึงเบิ่งเอาทางมุมมันน่ะ
เออโอ้ยไม่
โอ้โห
บ่เป่าเลยบ่เนี่ยเป่าเนี่ยมันสิลวกลิ้น เป็นไงครับรสชาติ มันหอมอยู่เด้
อืม
หม้อไฟนะครับร้อนๆเลย
มันหอม หอมมันกระชายหอมกระชาย
กระชายนะครับ
มากเลยนะมัน
ครับผม
เป็นบ่ในสูตรนี่เป็นเด้เนาะให้เฮ็ดเอง
อร่อย ได้
ทำได้นะครับ สูตรป้าเนาะ
มันต้องกินกับไข่เจียวแกงปลาครับมันแซ่บ
สูตรป้า นี่ไง
นั่นแหละ
มึงอย่าเอาช้อนเถอะ
หมายถึงพูดมันฟัง
อ๋อ
น้ำนี่ก็น้ำปลา
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
มึงเอาซดน้ำมึงเบิ่งเอา
โต๊ะนี้กินอะไรกันบ้างนะคะเนี่ย ต้มยำ
เออมึงลองกินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลย
อันนี้ผัดโอ้ผัดนี่ขายดีนะครับ
ต้มยำนะคะ แล้วก็ไข่เจียวนะลูก เอาต้มยำไหมลูก เอาไม่มีถ้วยเหรอ
ยุ่งทำอะไรครับ
ลองกินได้ไปเบิ้งแล้วแบบสดๆเลยนะ
เดี๋ยวรอถ้วยเนาะ
น้ำนะอ๋อน้ำปลา
ทำอะไร
เป็น
คือน้ำปลาน้ำนะ
โต๊ะ
ตักเลย
นะคะ มี
น้ำอาบเลย น้ำหลากเลย
โอ้โหน้ำมนต์
ทานข้าว
นี่น้ำมนต์จ้วงใหญ่เลย
ทานกันอย่างอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยไหมอม ผัดน้ำปลา อะไรนะผัดน้ำปลากะหล่ำอืม
กะหล่ำ กะหล่ำผัดน้ำปลา
อร่อยไหมลูก
แซ่บนะ
ผัดผักใช่ไหม
เบิ่งซิมมาซิมมายืดเราได้หนู
บ่ได้ยากเนาะกำลังจะกินครับ <laughs> อร่อยอยู่ครับ อร่อยอยู่ครับ เพิ่นพากันอิ่มแล้วเพิ่นมาเลาะทายผู้นั้นผู้นี้ครับ โอ้ย
ข้าวยังไม่ออกมาเลยสักอย่างเลย
นะครับบรรยากาศ
ตัวนี้โซยโอ้โหโซยโอ้โหสองแก้มเลย
เอาแล้วดูไข่เจียวอร่อย
ไม่มีนกแก้วด้วยสองตัว
ตักน้ำมันนั้นราดได้เด้อ
น้ำมันต์เอาไข่เจียวไหม
ยังมีอีกนะเด็กๆรอเลยไก่น้ำ
นี่ไงล่ะ
ตรงนี้ก็โต๊ะลงคน
ให้โยรศักดิ์กัน
ไม่เป็นไร
เอาไม่เอาเหรอ ไม่ชอบเหรอ
กินบ่อยแล้วอ๋อตัวเล็กด้วย
มันแสบอยู่เด้ผัดน้ำปลาไหม
อะไร โอ้ยเสียมารยาทเนาะ
แม่ง
ยัง อ๋อ
สูตรดังๆนี่มันแสบเลยเขาจะว่า
สูตรด้วยอืมอืม
เดี๋ยวจะพอจิ้ม
กินกี่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
สวง กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ก็
นะ
ชื่ออะไรนะไอ้อ้วนอ่ะ
ด็อกเตอร์ออง
อืม
แล้วก็ได้ยังกินเนาะ
แซ่บไหมครับ ไอเดีย
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์เลยนะครับสงสัยพี่โอมชอบผัดไอ้น้ำปลาเนี่ยเนาะ
สั่งถ้วยหน่อย
อันไหน
ยางมาหาครับเรามีอะไรบ้างนะ
เหลืออะไรครับ
ปีกไก่
เหลืออะไร เหลืออะไร
เนื้อปีกไก่แล้วก็ยำปลาแซลมอน
หมด
ข้าว เที่ยงโดนมาเนี่ยมาเหลีย
ไม่หรอกน่าจะโดน
ลืมเลย ไม่เป็นไรครับ ลองดูครับ
เสียงเบ้อบ่เสียหายดอก
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไม่ได้สั่งต้มยำเหรอ
MU NINE Channel นะ
อิหยัง
ไงต้ม เดี๋ยวขอถ้วยเล็กเขา
อืม
ขอถ้วยเล็กมาตัก
อันนั้นอะไรหมู เอาไปเลย
แม่น
ครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเอาเอาจะค้ำกันปลาล่าอื้อกินเขาวมันจะแซ่บกับบ้าวนู่นครับบ่อ้วนไม่สิไปใส่ครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ